สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ที่เปรี้ยวเคยเล่าค้างไว้นะคะว่าเปรี้ยวเจออะไรมาบ้างก่อนตอนที่เปรี้ยวมาเปิดนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าปีนี้ทั้งปีเป็นปีที่ แย่มากสำหรับเปรี้ยวนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามาเลยนะคะ เพื่อนเปรี้ยวป่วยนะคะ เพื่อนเปรี้ยวป่วยทั้งคนไทยแล้วก็คน ต่างประเทศนะคะ คนประเทศนี้นะคะ ป่วยเป็นทั้งมะเร็งแล้วก็เป็นทั้งโควิดนะคะ แล้วก็ มันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ทำงานบ้าง แล้วก็ มันมีหลายอย่าง มันรบกวนสุขภาพเราอะค่ะ แล้วก็ คนใกล้ชิดรอบตัวเราไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับแบบ เหมือนเรารับรู้อะไรมากเกินไป แล้วเหมือนจิตใจเรามันอ่อนแอค่ะ เปรี้ยวก็ มีปัญหาในที่ทำงานเหมือนกันนะคะ คือ มันเป็นมาได้2ปีแล้ว แต่ว่าเปรี้ยวเคลียร์ เปรี้ยวพยายามเคลียร์ตั้งแต่หน้าร้อนนะคะ คือเปรี้ยวมีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ทำงานร้านติดกันนะคะ คือเขาไม่ชอบที่จะได้ยินเสียงเปรี้ยวคุย แล้วก็เวลา ลูกค้าเปรี้ยวคุยค่ะ ร้านเปรี้ยวมันไม่ได้ทำแค่นวดอย่างเดียวนะคะ มันช่วยคล้ายๆกับว่า เปรี้ยวรับฟังปัญหาของเขาอะค่ะ แล้วเปรี้ยวก็ต้อง พยายามพูดให้เขาคิดบวกอะค่ะ อาชีพของเปรี้ยวมันไม่ได้แค่นวดอย่างเดียวอะค่ะ เหมือนเปรี้ยวไปบำบัดความรู้สึกให้คนในทุกๆชั่วโมงอะค่ะ คือเปรี้ยวต้องจำเรื่องราวของลูกค้าของเปรี้ยวทุกๆคนให้ได้ แล้วเปรี้ยวก็ต้องมาบำบัดตัวเอง เหมือนเมื่อก่อนเปรี้ยวเคยทำงานวันละ10คนนะคะ วันหนึ่งเปรี้ยวเคยทำงานวันละ10คนนะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ วันหนึ่ง10คนลูกค้า10คนเลยนะคะ คือมันเยอะเกิน แล้วทีนี้เปรี้ยวก็มาลดลงนะคะเพื่อนๆ แล้วเปรี้ยวก็ลดลงเหลือ7พอเปรี้ยวลดลงเหลือ7ทีนี้ เปรี้ยวก็เพิ่มราคาขึ้นมานะคะ แล้วก็ หลังจากนั้น พอเริ่ม มาป่วยเปรี้ยวก็ลดลงมาอีก ตอนนี้นะคะ พอไวรัสเริ่มมาอะไรเงี้ย เปรี้ยวก็มาทำงานน้อยลง รับลูกค้าแค่วันละ5คน 4คนถึง5คนนะคะ ไม่ได้รับอะไรมาก แล้วก็ช่วงพักเที่ยง2ชั่วโมงก็กลับมาทานข้าวที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะให้ ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกดีนะคะ ก่อนที่เราจะไป ยื่นพลังบวกให้ใครสักคนนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ภาษาเราก็ไม่ได้ว่า perfect แต่ว่าการทำงานของเรามันก็ต้องเดินไปข้างหน้าค่ะ พยายาม ทำตัวเองให้มีความสุขแต่นะคะ แต่มันก็มีปัญหาเข้ามามากมายจนถึงขั้นที่แบบว่า เปรี้ยวเข้าไปคุยนะคะ คือเขาพยายาม ทำลาย ชื่อเสียงร้านเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้วก็ มันได้ยินเยอะค่ะมันได้ยินเยอะแล้ว ก็พยายามเข้าไปในวิธีที่แบบว่าสันติภาพที่สุดแล้วก็ไปคุยกันนะคะมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เปรี้ยวทำตั้งแต่หน้าร้อนช่วงเดือน อยู่นี่อยู่ลี่เดือน5เดือน6เดือนอะไรมาเรื่อยๆนะคะไปคุยมาแล้วมันไม่ดีขึ้น มันยิ่งแย่กว่าเดิมเหมือนเขาต่อต้านเราเหมือนเขา อยากให้เรารู้ว่า ฉันไม่ได้อะไรกับเธอนะแล้วก็เขามาบอกต่อหน้าว่าเปรี้ยวไปถามเขาประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไร ไปคุยกับเขาแล้วบอกว่า ทำไมในเมื่อเราอยู่ใกล้กันแล้วเปรี้ยวช่วยเหลือทุกอย่างเหมือนกับแบบ คือคนไทยอะค่ะจะมีน้ำใจช่วยเหลือทุกอย่างมีอะไรก็แบ่งปันแบ่งกินแบ่งใช้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้รู้ไหมคะเขาบอกว่าไง ฉันไม่ชอบเธอ เพื่อนๆแค่นั้นแหละก็เลยรู้สึกเลยโอ้ถึงบางอ้อ คือแบบ จะให้พูดว่ายังไงมันมีปัญหาเยอะมากอะค่ะกับ เขาไม่ได้เป็นคู่แข่งเรานะแต่คือเขานั่งนับลูกค้าเราทุกวันว่าเรามีลูกค้ากี่คน เรามาทำงานวันเท่าไหร่อะไรเขานับ คือมันคือคนถ้า เพื่อนๆเข้าใจไหมคะว่า เปรี้ยวพูดให้มันซอฟที่สุดนะเปรี้ยวไม่อยากให้มันมีปัญหาเปรี้ยวนั่งคิดเรื่องนี้มันตั้งนานกว่าที่เปรี้ยวจะพูดออกมามันพูดยากมาก เมื่อวันเสาร์เปรี้ยวก็ทำวิดีโอไปแล้วนะคะแต่ว่าเวลาที่เปรี้ยวพูดไปแล้วเหมือนเปรี้ยวจะร้องไห้อะมีวันนี้แหละที่เปรี้ยวดีขึ้นเหมือนเปรี้ยวปลดปล่อยอะค่ะเปรี้ยวที่เปรี้ยวออกมาพูดเปรี้ยวอยากให้เข้าใจว่าการที่เรามาอยู่เมืองนอกมันไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายนะคะไม่ได้แบบ เรานั่งอยู่บนที่ที่สูงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆมันต้องต่อสู้ค่ะต่อสู้ทุกอย่างตั้งแต่ทุกอย่างอ่ะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเปรี้ยวเคยไม่มีเงินเคยไม่มีเงินจนเปรี้ยวต้องหายืมนะคะ เดี๋ยวนานๆไปเปรี้ยวจะเอาออกมาค่อยๆออกมาพูดให้ฟังแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเปรี้ยวเป็น background อ่ะช่วยเหลือเปรี้ยวทุกอย่างอ่ะมีนะคะแต่มันยังไม่ถึงเวลาแล้วเขาก็ยังไม่มีความพร้อมที่จะออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องให้เวลาเขานิดนึงเปรี้ยวน่ะ มีโปรแกรมเยอะมากเพื่อนๆตั้งแต่เดือนกุมภาคุยกันไว้กับเพื่อนๆหลายอย่างมากแต่มันต้องหยุดเพราะว่า มันมี เชื้อโรคตัวนี้ออกมาค่ะแล้วทีนี้เขาเริ่มมาประกาศเป็นครั้งที่2แล้วแบบว่าให้เราดูแลตัวเองถ้าไม่มีความจำเป็นห้ามออกไป พบปะคนนอกชายคาแต่ชายคาเรือนแต่ว่าอาชีพของเปรี้ยวมันก็เสี่ยงใช่ไหมคะเปรี้ยวก็ทำให้ดีในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนๆทราบไหมคะว่า มันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเปรี้ยวต่างด้าวอะแล้วเราต้อง ต้องไปพูดด้วยตัวของเราเองแฟนเปรี้ยวก็เคยถามนะคะว่าจะให้ฉันเข้าไปคุยให้ไหมเปรี้ยวบอกไม่ต้องแล้วฉันจะจัดการด้วยตัวของฉันเอง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะแล้วแบบเราต้อง พยายามใช้สติคุยกับคนที่ไม่มีสติเพื่อนๆเข้าใจความหมายของคำว่า เราคุยกับคนที่ไม่มีสติไหมคะคนที่ไม่ชอบเราแล้วบอกเราว่าเราอยากรู้เหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้น แฟนไปบอกว่า เป็นเพราะเธอหรือเปล่าบางทีเธออาจจะพูดจาไม่ไพเราะกับเขาก็ได้นะแฟนเปรี้ยวไม่เคยเข้าข้างเปรี้ยวนะ จนเปรี้ยวต้องมาเล่าให้แฟนฟังตอนที่เขาบอกว่าฉันจะแจ้งความจับเธอถ้าเธอเข้ามาอีกครั้ง คือเปรี้ยวเขียนป้ายบอกแล้วว่าหยุดพูดถึงกล่าวถึงฉันได้แล้ว เปรี้ยวได้ยินจังๆอ่ะคือเปรี้ยวนั่งอยู่หน้าประตูเนาะเขามายืนคุยกับลูกค้าเมื่อก่อนเขาพูดว่าเปรี้ยวเฉยเพราะว่าเปรี้ยวคิดว่าคนเรามันมีสิทธิ์ที่พูดถึงกันได้อะค่ะแต่ทีนี้ปีนี้มันรุนแรงมาก คือเขาทำลายชื่อเสียงเราทั้งต่อหน้าและลับหลังทางตรงและทางอ้อมแล้วมันเยอะอ่ะเพื่อนๆทุกวันทุกวันมันเหมือนมันเข้ามาในหัวเราอ่ะแล้วแบบ เปรี้ยวทานข้าวไม่ได้อ่ะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเปรี้ยวทานข้าวไม่ได้ ภายในเดือนตุลาโนแล้วก็เดือนพฤศจิกาน้ำหนักเปรี้ยวลง จากเปรี้ยวเป็นคนหนัก55โลจนเปรี้ยวเหลือแค่48อ่ะ <laughs> เปรี้ยวผอมมากอะเอาตรงๆแล้วเปรี้ยวทานข้าวไม่ค่อยลงเลยนะคะ แฟนเปรี้ยวคือเปรี้ยวลืมไงเปรี้ยวมัวแต่เศร้าแล้วทีนี้ แฟนเขาก็ไม่สบายใจเวลาเห็นเมียไม่สบายใจใช่ไหมคะเขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่คือผู้ชายเขาทำอะไรมากไม่ได้หรอกเขาก็ คือก็จะไปจัดการวิธีของเขาคือไปคุยบอกไม่ต้องไปคุย เรื่องของผู้หญิงมันหยุมหยิมไงเดี๋ยวคุยกันเอาเองอะไรเงี้ย ก็พยายามนะแต่มันไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย จนวันนี้เพื่อนๆก็ตัดเลยก็พูดแบบ ในเมื่อเขาไม่รับฟังใช่ไหมโอเคต้องการอย่างนี้ใช่ไหมเปรี้ยวก็ทำคืนกับเขากัดเขาคืนแบบที่เขากัดกับเปรี้ยวคืนนะคะเพื่อนๆบางทีนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าการที่เราเป็นคนที่ เงียบการที่เราเป็นคนที่ ไม่อยากต่อสู้กับคนการที่เราไม่อยากกระโจนลงไปในกลุ่มสงครามน้ำลายอ่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะเพื่อนๆบางทีคนบางคนเขาไม่ได้รู้สึกซึ้งหรือสำนึกอะไรหรืออะไรนะเขาคิดว่าเราโง่เขาก็ทำอยู่นั่นน่ะทำตึ้ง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 กระทุ้งเราอะค่ะเพื่อนๆกระทุ้งเรากระทุ้งเราจนวันหนึ่งเพื่อนๆเคยเห็นหมาจนตอกไหมคะหมาจนตอกเวลามันแว้งกัดมันกัดเจ็บมากเลยนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเพื่อทำอะไรกับเขาบ้าง <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปสงบสติอารมณ์ก่อนที่จะพูดให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ